เอาพี่น้องผู้ใดมีหมอนมีการมีซ่องในช่วงนี้สิห้องบุญกับทางคณะเจ้าภาพห้องกองบวชกับขออนุญาตกราบเรียนเชิญกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อห้องบุญแล้วก็กินข้าวน้ำกันสักเกินพี่น้องครับหลังจากกินข้าวแล้วสิได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคแล้วก็สิได้แห่นาคไปอุปสมบทอยู่วัดบ้านของเฮาตอนนี้พ่อพามก็เดินทางมาหอดจอดถึงแล้วเอาเรียนเชิญพ่อพามนะครับได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญกันแล้วกันครับ
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องบ้านห้วยเม็กพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องไก่พี่น้องไก่ที่มารวมบุญนำคณะเจ้าภาพเมื่อนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับได้อานิสงส์ใหญ่จากพี่จากน้องมาตุ่มมาโฮมเฮ็ดบุญใหญ่บุญบวชนาคสององค์พี่น้องถือว่าเป็น
เออ องค์เดียวค่ะ
เอาหัวหล่นทั้งสองบ่ได้บวชวะครับ
อันผู้อยุกลางนี่ผัวฉันค่ะ
เอาผัวคือหัวหล่น
สแต็กผงสรดหลาย
โอ้ไอหัวล้านเอ้ย
ยังไปว่าลูกกูอยู่
เพิ่นจัดกองเม่นใบสีสดสวยงดงามพร้อมด้วยโอ้ย
แม่มึงนางแกขี้เดียดเครื่องกวางเม่น
เฮ็ดจังไหนนี่แม่ใหญ่ผู้ใดเนี่ย
หลานไพ่คอยนี่ละ
แต่งเท่าไหร่
แกง1500ผุดตัวเนี่ย ลงมาข้างล่าง
ลงมา
คะ
ลงมา
อ่ะตรงนี้นั่งไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้
โอ้ ย
ย
อีเป็ดเอ้ย
โทษค่ะ
ทึกหัวกู
ขอโทษค่ะปู
พญายหัวล้านพญายหัวล้านเอาขึ้นด้วยกันแล้ว
โอ้
อย่าสูนเต่าอย่าสูนงานลูกเฮาเรา
เอาขึ้นพญายหัวล้านเอาขึ้น พญายหัวล้าน
อย่างนี้ยังแขนพระองค์ใหญ่ป่านนี้
หัวล้านมึงอย่าหัวล้านดูเลยเด้อ ตีนหยุมดินตีใส่หันเด้
เอาไปใส่นั่นพ่อใหญ่อย่าน้อยใจนะ
กูจะไปเอากาแฟ
ผู้ใดเอามาให้
กินยังกาแฟคือมากินเล่นเหรียญ เนาะโอ้เอาสู้เขาไม่ต้องสนใจลงมาอย่างมาลงมาลูกมา
เออ
อ่ะ
มานั่งข้างล่าง
พุทธางับร่มหน่อยลูก
โอ้ยซื้อคนไปบักท่าน
เอาลงหน่อยค่ะ
สนใจเขา
พี่พี่ พี่
สงสัยไม่ได้ยิน
ให้กดค่ะ
คือในแง่คนซื้อเหรียญมันนะ
หนูหนู หนู
มึงกับว่าเบิ่งใช่เบิ่งขวาแม่กูไม่ได้แดกหรอกกาแฟมันเหยียบหมดแล้ว
กาแฟความ
ค่ะพุทธาไปเหยียบกาแฟคุณปู่ฉันทำไม
มึงจีไปได้น้อยหาแม่มึงอย่างมึงจะล่างบ่หูจักหม่อง
เออเขาเหยียบแล้วเด้อกาแฟเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ อีเป
แก้วเปเรียบเสียบ
กูไม่ได้แดกหรอกกาแฟว่าไปหยังเอาไว้หันน่ะเดี๋ยวคุณไปเลี้ยเอาดอกคุณจะได้
มาอีหลามานั่งพี่เรียกว่าเพิ่นจะสู้ขวัญลูก
มา
ไหนคะ
นั่งมา
มานั่งหน้าย่าเลยลูก
นั่งข้างหน้าย่าเลยมา
งงอีกแล้วมานั่งหน้าย่าเข้าใจไหมเนี่ยที่พูด
ได้เหรอ
มานั่งหน้าย่าเลยกลัวอนุญาตแล้วนั่งได้หน้าย่า
มันคนละหนา
หีขิวคือผักไส้หีหามั้งนี่
ก็บอกนั่งหน้าย่าเนาะ
นางนานี่มันเป็นนางนากู
เอาข้างหน้า
เออ
ก็บอกนั่งหน้าย่านั่งหน้าปู่ด้วยไหมคะ
ไป มัน
นางเราเบิ่งเหลียว
จะศูนย์เขาเหยียบกาแฟกูกับพอแห้งหรอวะ
เอา
อุ้ยทาปากด้วย
เออ
หน้ากระเทยอะเนาะ
ไม่ยังไปหาว่าเขาอยู่
บวชไปแล้วก็จะเป็นพระกระเทยอะ
อย่าว่าเรื่องพระอย่าว่าเรื่องพระ เขายิ่งโพสต์อยู่ หนู หนูหนูหนู
ใคร
หนูนั่นแหละ
มีชื่อค่ะ
เรียกหนูไม่มีชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อรถค่ะ
โอ้
อ๋อ
ยน้องรถสริน
ไม่ใช่ค่ะ
รถสุนี
ไม่ใช่ค่ะ
รถพิรา
รถแหกโค้งนะคะหน้า ร้านก๋วยเตี๋ยวไปหมดเลยค่ะ
จริงจังไหมเนี่ย
มึงก็ไปแหกเอาสิ
นามสกุลล่ะ
ค่ะ
นามสกุลล่ะ
แม่ค้าเจ็บค่ะ
น้องรถแหกโค้งแม่ค้าเจ็บไปนั่งข้างหน้าไป
ข้างหน้าค่ะ
ยิ้มหวานๆต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ อ่ะพนมมือขึ้นนะจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไร
อะไร
เหมือนมีแต่คนมอง
ห่วย
ก็หนูสวยไงลูก
หนู
นะคะ
หนูสวย
รู้สวยเหรอ
เออรถแหกโค้งสวย
หนูสวยเหรอคะ ให้ความร่วมมือหน่อยหมอลำฟรี
เอาใหม่เอาใหม่
อะไร
พ่อใหญ่อันนี้เปลี่ยนทางแล้ว
ถ่ายรูปไป
เอาก็ตอดไปตอดไปแล้วก็จะไปดูนู่นแหละ
ถ่ายรูปเหรอคะถ่ายได้ไหมล่ะ อ๋อมีกล้องด้วยเป็นตาหน้าหมุนจังเลยโทร
ไปนั่งไหนแล้วคุณไป
โทรศัพท์พอดีโหมดแอร์น่ะ
โทรศัพท์ย่า
เอาอีปอบ
ย่าไปยืดผมมาตั้งแต่ตอนไหน
นั่งลงดี
เอาสู้
ตั้งจิตตั้งใจ
แนวทัว
สีสีสิทธิปะพรบวรเว้นวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วยกโยมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตแลชาวเมืองมาพำพร้อม เอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขากะให้มาลีลาลาลีอาลาลีอาลาลีอาลาลี
ลูกพรหาแม่มึงติ
พ่อพานบอก
บอกว่ายังไง
ผู้สาวนั่งให้เต้นรีลารีลา
โอ้ยปึกกะจิปึกคักปึกแน่อีลิงหยักเอ้ย
โอ้ลิงยักษ์
หรอ หนูเป็นลิงยักษ์เหรอ
มีอาการไหมน่ะ อย่าลูกอย่า
เนี่ยมึงเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
กูโรงพยาบาลหมู่เจ็ด
ใจเย็น
หัว ปากหัว
เอ้า ลูกไผ่ก็บวชเหรอ
ตลกอะไรก่อนนี่
โอ้ย
สงสัยพระอยากใส่วิกบอกหัวกูไปเลย
ที่ดันซึ้งหลายเขาสู้ขวัญไห่เหมือนกัน
ไข่คือหัวเดี๋ยวนี้คือตาเดียว
เอาบอกย่าว่าทาแล้วเป้าเอิ้น ว่ามายื้อขวัญเนื้อ
เอาพี่น้องครับสู้ขวัญนาคแล้วแล้ววันนี้จะได้แห่นาคไปบวชที่วัดป่าของเฮา ช่วงนี้ให้พ่อนาคแม่นาคผู้หลักผู้ใหญ่ได้แต่งตัวให้เจ้านาคก่อนที่จะมีการเข้าสู่ขบวนแห่นะครับ มาเด้อพี่น้องเจ้าของย่าพี่น้องกาฬสินธุ์ครับมารวมแห่นาคน้ำกันกับระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้ร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคกับน้องตัวเล็กกิติการน้องคำแค้นนะครับผู้ พาพี่น้องคนสื่อในช่วงนี้ครับ
เสียงกองยาวระดังตุ้มเปิดเปิง ตุ้มเปิดเปิงละตุ้มเปิงตุ้มเปิงเสียงเขาโม่แห่ขบวนชวนเดินเดิน ตุ้มเปิดเปิงละถึงบ่อนถึง ยาว คนถือหมอนคงเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นบุญคักเดือลาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาห้องเอินขวัญสร้างนาคก่อนลาพี่น้องหมู่เฮาห้องเอินขวัญสร้างนาคก่อนลา ขอบคุณพี่ไอด้วยนะครับผม ไอ้บวชเป็นพระจะได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดา3 เดือนเดินนางให้คอยทางไอ้สิกลับมา
กอดหมอนตามหน้าแทนไอไปก่อนคนดีกอดหมอนตามหน้าแทนไอไปก่อนคน ดี
บัดนี้ อายสิขอกล่าวเว้าฟังเดือสานาคสิสั่งยับมานั่งไก่ไก่ฟังความอายสิสั่งความ หากไปอยู่กรรมเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งให้บุญถึงแก่เจ้าหากพาเข้ามาสงสาร เรื่องของสองเฮานั้นจังคืออ่านมือกินดองมือเจ้าของของชาย ออกพรรษา จังมา เว้า ขึ้นเกียร์ได้ดิมือเนี่ย เจ้าหามเขาไปใส่ เอา ย่อแค่นี้
อาช่วงนี้พาพี่น้องนะครับ มารวมขบวนแห่นาค ที่ได้นำนาคเข้าไปบวชที่วัดบ้านของเฮา ในสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับ ที่มารวมในขบวนแห่นาคกับทางพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพในสำหรับ โอ้ เอาเจ้ากองแก้วเฮา เกียร์ดีๆนะมึงเกียร์หนักเด้อ โอ้เจ้าเอาบุญผู้เดียวบ่เปลี่ยนแน่นอนสามรอบเอา ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศงานเพลงงานก่อนล่ำบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ครับมอบความสุขให้พี่ให้น้อง